ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 26 เมษายน 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ มาดามแป้งเผยช็อตวิดีโอคอลคุยจู๊ดเบลล์ดึงร่วมทีมชาติไทยนะ โดยงานนี้ที่ผมประสานเต็มที่นะฮะเมื่อทางมาดามแป้งเดินหน้าคุย 5 แข้งต่างแดนลุยศึกชิงแชมป์เอเชียU23 ปีซึ่งงานนี้มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยยืนยันล่าสุดทำการประสานขอตัวจู๊ดเบล เอริกคาว นิโคลัสมิเคลสัน มาเชลซิทฮาร์ดและก็ธนวัฒน์สุจิตถาวรมาช่วยทัพช้างศึกชุดU23 ปีเป็นที่เรียบร้อยสำหรับลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานโดยขุนพลช้างศึกชุดU23 ปีอยู่ในกลุ่ม C ร่วมกับทางเกาหลีใต้เวียดนามและก็มาเลเซียขณะที่ล่าสุดมาดามแป้งเปิดเผยถึงการเตรียมทีมล่วงหน้าโดยเฉพาะเกี่ยวกับผู้เล่นที่จะมาช่วยทีมลุยศึกสำคัญในครั้งนี้มาว่าตลอดช่วงเดือนที่ผ่านมานอกจากซีเกมที่เราให้ความสำคัญแล้วเรานั้นยังทำงานล่วงหน้าร่วมกับทีมงานที่เกี่ยวข้องกับศึกชิงแชมป์เอเชียชุดU23 ปีรอบสุดท้ายโดยเฉพาะเรื่องตัวผู้เล่นซึ่งล่าสุดนั้นได้ประสานขอตัวผู้เล่นจากต่างประเทศอย่างทางจูดเบล เอริกคาน นิโคลัส มิเคลสัน มาเซลซิทฮาร์ดและก็กันธนวัฒน์สุจิตถาวรเป็นที่เรียบร้อยซึ่งเบื้องต้นได้มีโอกาสพูดคุยโดยตรงกับน้องๆรวมถึงผู้ปกครองทุกคนแล้วซึ่งมีปฏิกิริยาตอบรับเป็นอย่างดีและได้รับข่าวดีจากบางคนแล้วแต่นั้นคาดกันว่าเราเนี่ยน่าจะได้เห็นผู้เล่นลูกครึ่งหลายๆคนมาผสมผสานกับแกนหลักแข้งไทยที่เรามีอยู่เพื่อจะให้ทีมชาติไทยชุดU23 ปีมีความพร้อมเต็มที่มากที่สุดสำหรับรายการใหญ่อย่างทางชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายและตรงกับช่วงปลายทีมฟีฟ่าเดย์ด้วยอีกต่างหากครับซึ่งมาดามแป้งคนนี้ก็ได้กล่าวปิดท้ายเอาไว้ ผมเป็นว่างานนี้คุยเป็นรายบุคคลกันเลยก็ว่าได้ต้องรอดูกันต่อไปว่ามาดามแป้งรุกขนาดนี้จะได้ครบทุกคนไหมต้องรอลุ้นกันต่อไปและไปให้กำลังใจมาดามแป้งกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ความรู้สึกแฟนบอล Philippines หลังพ่ายแพ้ยับเยินให้กับทางทีมชาติไทย กับ BG ปทุมธานีในครั้งนี้ โดยกันนี้เรามาดูความคิดเห็นแฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มจากคอมเมนต์ที่1กันก่อนก็แล้วกันสโมสรไทยทีมนี้แข็งแกร่งเกินไปที่พวกเราจะเอาชนะได้คอมเมนต์ต่อมาเกมดีสู้ต่อไปในเกมต่อไปนะพวกเราคอมเมนต์ต่อมา ในที่สุดแล้วทางยูไนเต็ดซิตี้ก็สามารถทำประตูได้แล้ว คอมเมนต์ต่อมาพวกเขาก็ยังคงห่างชั้นจากทาง BG ปทุมมากพอสมควรยินดีด้วย BG ปทุม คอมเมนต์ต่อมาพยายามต่อไปยูไนเต็ดซิตี้พวกคุณสามารถทำประตูแนวรับที่แข็งแกร่งอย่าง BG ปทุมได้แล้ว คอมเมนต์ต่อมาผลการแข่งขันเป็นไปตามคาดในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาการเล่นของพวกเขายังมีความห่างชั้นกันอยู่มากนะขอให้พวกคุณสู้กันต่อไป คอมเมนต์ต่อมากองหน้าเบอร์ 99 ของทีมไทยยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากคอมเมนต์ต่อมาพวกคุณจงเข้มแข็งการเจอกับทาง BG ปทุมถือเป็นบทเรียนเรานั้นจะยกระดับทีมเทียบเท่ากับสโมสรไทยในอนาคต คอมเมนต์ต่อมาการเล่นระดับนี้ถือว่าต่างชั้นกันพอสมควรนะ คอมเมนต์ต่อมาถือว่าเป็นเกมที่ดีเลยขอให้รักษาฟอร์มการเล่นที่ดีเอาไว้ในเกมถัดไปนะทุกคน คอมเมนต์ต่อมาอิกซานเขาคือสุดยอดกองหน้าจริงๆนะ คอมเมนต์ต่อมา BG ปทุมมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากพวกเขามีสิทธิ์จะเข้าไปลุ้นในรอบน็อกเอาท์ด้วยซ้ำไป คอมเมนต์ต่อมา BG ปทุมสโมสรไทยทีมนี้อยู่ระดับเดียวกับสโมสรญี่ปุ่นพวกเขายังมีหัวหน้าโค้ชเป็นชาวญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมาระดับสโมสรไทยยังอยู่เหนือกว่า Philippines เป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมา BG ปทุมของไทยมีความสมบูรณ์แบบในทุกตำแหน่งเราจะไปสู้กับพวกเขาได้อย่างไรกัน คอมเมนต์ต่อมาพวกเขาคือเต็งแชมป์ของ ACL หรือไม่ทำไมพวกเขามีความแข็งแกร่งมากขนาดนี้ และคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่าสู้กันต่อไป UTDC ความพ่ายแพ้ในครั้งนี้คือบทเรียนสักวันเราจะแข็งแกร่งเช่นพวกเขาให้จงได้ นี่นะผมก็เป็นแฟนบอลนะฮะ Philippines ที่ได้เห็นทีมของตนนั้นพ่ายแพ้ต่อทาง BG ปทุมทีมแกร่งจากสโมสรของไทยนั่นเอง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ กระหึ่มเอเชียแข้งไทยลีกติด top five เจ๋งสุดร่วมยูโคบายาชิ โดยสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC เปิดโฉม 5 แข้งเจ๋งสุด AFC Champions League 2022 รอบแบ่งกลุ่มแมตช์ที่ 4 โดยผลปรากฏว่าอิกซานฟันดี้กองหน้าจากไทยลีกที่เหมาคนเดียว 2 ประตูให้กับ BG ปทุมแมตช์ล่าสุดติด top five แข้งยอดเยี่ยม ACL นัดที่ 4 โดยทางอิกซานฟันดี้ได้ 8.1 คะแนน อันดับ 3 ร่วมโซยุงวูและก็มาร์คคาสตา2แข้งตัวเก่งจากทางอุซานฮุนไดส่วนอันดับ 1 เป็นของยูโคบายาชิกองหน้าตำแหน่งทีมชาติญี่ปุ่นเพื่อนร่วมทีมของชนาธิปสงกสินจากคาวาซากิฟรอนตาเล่ที่ได้รับคะแนนอยู่ที่ 8.6 คะแนนในครั้งนี้ และอันดับ 2 เป็นของยุนอิงรุกได้รับคะแนน 8.4 คะแนนโอ้โหเป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่ายกนิ้วโป้งให้เลยนะฮะไม่ธรรมดาจริง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ลูกทีมโค้ชซิโก้รับอัดฉีด 200 ล้านดองหลังเสมอชูบุกฮุนได โดยทางตรันคอกตวนนะฮะรักษาการประธานสมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนามหรือว่า VFF ในนามของคณะกรรมการการบริหารมอบเงินรางวัลอัดฉีดให้กับทางของอัญญาลาย200 ล้านดองหรือประมาณ 298,116 ล้านบาทหลังโชว์ฟอร์มแจ่มแบ่งแต้มจากทีมแชมป์เคลีกประเทศเกาหลีใต้อย่างทางชูบุคุนไดมอเตอร์จากผลเสมอ 1-1 ศึกฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกในรายการ 2022 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม H เมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมาโดยจากเงินอัดฉีดดังกล่าวทำให้ล่าสุดฮองอัญญาลายรับเงินอัดฉีดจากทางสมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนามไปแล้วรวม 400 ล้านดองหรือประมาณ 596,252 บาทหลังที่ก่อนหน้านี้เคยรับไปที่ 200 ล้านดองจากการเสมอกับทางซิดนีย์ FC ไป 1-1 วันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาโดยขณะเดียวกันทางคณะกรรมการบริหารสมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนามหรือว่า VFF หวังว่าทางสโมสรฮองอัญญาลายภายใต้การนำทัพของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองจะทำผลงานที่ดีในอีก 2 นัดต่อไปของการแข่งขันในกลุ่ม H ศึกฟุตบอล AFC Champions League 2022 ที่จะพบกับทางโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสวันที่ 18 เมษายนและก็ซิดนีย์ FC วันที่ 1 พฤษภาคมในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เพื่ออยู่รอดนะเจริญศักดิ์ชี้ทัพปราการสู้ไม่ถอยขอเก็บชัย2นัดสุดท้าย โดยการนี้เจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรเผยหลังทีมคว้าชัยเหนือสุพรรณบุรีทำให้ทุกคนมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นให้คำมั่น2นัดสุดท้ายจะเก็บชัยให้จงได้เพื่อพาทีมอยู่รอดให้จงได้ในครั้งนี้ ซึ่งความเคลื่อนไหวของสโมสรฟุตบอลเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้หลังจากบุกไปเอาชนะสุพรรณบุรี FC ไป 2-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาล่าสุดเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรไปความเร็วสูงทัพเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่ามันเป็นความรู้สึกที่สุดยอดเป็นอย่างมากที่พวกเรานั้นเก็บ3คะแนนสำคัญได้สำเร็จมันทำให้เรานั้นมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นการแข่งขันยังไม่จบพวกเรายังไม่หมดหวังอีก2นัดที่เหลือพวกเรานั้นจะเดินหน้าคว้าชัยชนะมาให้จงได้ ซึ่งนอกจากนี้เจ้าเท่ยังฝากถึงแฟนบอลเขี้ยวสมุทรมาว่าผมขอมอบชัยชนะนัดนี้ให้กับแฟนบอลทุกคนทั้งที่ตามมาเชียร์ถึงสุพรรณบุรีและก็เชียร์ผ่านหน้าจอทีวีขอบคุณแฟนๆเขี้ยวสมุทรทุกคนจริงๆที่ยังคอยสนับสนุนเราไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตามทีเกมนัดต่อไปเรากลับมาเล่นในบ้านขอให้แฟนๆเข้ามาเชียร์พวกเราในสนามกันเยอะๆและมาสู้ไปด้วยกันในครั้งนี้ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทัพเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ 30 เมษายน เวลา 18 นาฬิกาที่สนามสมุทรปราการซิตี้สเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่องททบไฟและก็ AIS Play ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ก็ไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ หวังปลดล็อก 3 แต้มพิธิวัฒน์เผยก่อนเจอกวางซงโม่แข้งคิดชียกที่ 2 โดยงานนี้พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลห้องเครื่องกัปตันทีมลีโอเชียงรายเผยหลังเจ้าวิเซลโกเบไป 0-0 ในศึก ACL 2022 รอบแบ่งกลุ่มนัดเมื่อคืนที่ผ่านมาลั่นเกมดวลคิดชีมองถึง 3 แต้มในครั้งนี้ โดยสถานการณ์ในกลุ่ม J ของทัพกวางซงมหาภัยแข่งไป 3 นัดเสมอ 1 แพ้ไป 2 มีทั้งหมด 1 แต้มรั้งอันดับ 3 ของกลุ่มโดยยังมีลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์อยู่เล็กๆหากนัดสุดท้ายสามารถเอาชนะคิดชีได้และต้องให้คิดชีไปแพ้วิเซลโกเบกันอีกด้วย ซึ่งหลังเกมเสมอโกเบไป 0-0 เจ้าเต้เผยว่าเกมที่แล้วเราเห็นถึงความผิดพลาดในเกมรับแพ้โกเบไป 0-6 ก่อนเกมนัดที่ 2 กับทางโกเบเราได้มีการพูดคุยกันว่าต้องจัดการเกมรับให้ดีเพราะโกเบนั้นเป็นทีมที่เล่นบอลเร็วส่วนเกมนัดต่อไปเรานั้นจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเพื่อจะเก็บ 3 แต้มครั้งแรกในครั้งนี้ให้จงได้ทั้งนี้โปรแกรมการแข่งขันกลุ่ม J จะแข่งเพียงแค่ 4 นัดเท่านั้นเพราะเซี่ยงไฮ้พอสทีมจากจีนได้ถอนตัวไปก่อนหน้านี้แล้วทำให้เหลือเพียงแค่ 3 ทีมโดยผลการเจอกันระหว่างเชียงรายกับคิชชีนัดแรกเชียงรายแพ้ไป 0-1 นะสำหรับทางลีโอเชียงรายนัดสุดท้ายเนี่ยรอบแบ่งกลุ่มจะพบกับทางคิชชีเอสซีวันพฤหัสบดีที่ 28 เมษายน เวลา 21 นาฬิกาณ สนามบุรีรัมย์สเตเดียมใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมแล้วก็ไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยครับและนี่ก็เป็น ข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 26 เมษายน 2565 โดยใช้บัวครั่งฟุตบอลไทยครับ